สนับสนุนโดย
ครีมโทนาฟมีตัวยาทอนาฟเทคใช้รักษาโรคผิวหนังซึ่งเกิดจากเชื้อรา น้ำกัดเท้า ฮ่องกงฟุต คันตามนิ้วมือนิ้วเท้า คันในร่มผ้ากลากเกลื้อน เชื้อราบนหนังศีรษะ ครีมโทนาฟ
สวยแซ่บขึ้นทุกวันสำหรับลูกทุ่งสาวเหนือเมืองลำพูน หลิว อาจารียา ที่ล่าสุดได้ข่าวว่าโสดสนิทเพิ่งเลิกรากับแฟนหนุ่มนอกวงการได้ไม่นาน งานนี้สถานะหัวใจตอนนี้จะเป็นยังไงบ้างไปฟังกันเลยค่ะ
อัปเดตเรื่องหัวใจหน่อย
หัวใจยังว่างยังจะมีใครบ้างจับจอง
โสดมานานยังเอาดีกว่า
4 เดือนแล้ว ก็ไม่นานหรอก
เออ
แต่ก็จะโสดไปเรื่อยๆค่ะ รู้สึก happy
ความรักครั้งที่ผ่านมาทำให้เราแบบ hurt มากไหม
ก็ไม่มากแต่แค่รู้สึกว่าต้องระวังตัวมากขึ้น แล้วก็ ใช้เวลามากขึ้นในการดูคนนะคะใช่
เข็ดไหมกับความรักครั้งที่ผ่านมา
ไม่เข็ดนะ คือหรือว่า ทุกคนนะที่มีความเขาเรียกว่าอะไร มีความแบบไม่สมหวังในความรักอ่ะหรือว่าไม่เข็ดหรอก ถ้าเกิดเขาเจอคนที่แบบดีจริง ๆ แล้วใช่จริง ๆ เขาก็พร้อมที่จะเปิดใจ แต่ตอนเนี้ยเราอาจจะยังไม่เจอไง
แสดงว่าถ้ามีหนุ่มๆมาจีบก็โอเค
ก็ได้แต่ว่าเราก็ไม่ได้แบบตอบรับเลยอะไรเงี้ย เราก็แค่แบบว่า เออ ได้ก็ศึกษาก่อนอะไรเงี้ยค่ะ ใช่
สเปคเรามีเปลี่ยนไหมหลังจากที่เราผิดหวังนู่นนี่นั่นกับความรักมา
จริงๆ สเปคมีเหมือนเดิมตลอด สูงขาวตี๋
เออเออ
รักครอบครัวหน้าที่การงานดี
เออ
รักเราด้วยความจริงใจ
เออแล้วที่ผ่านมาก็คือไม่ได้อย่างนี้
ไม่ได้
คนที่มีภาพข่าวด้วยกันน่ะ
เอออยากจะบอกว่าหนูขอแก้ข่าวคนที่ภาพข่าวด้วยกันตลอดทั้ง3 ปีที่ผ่านมา ไม่ใช่ เขาคือพี่ต้น
เออ
พี่ต้นดำเขาเรียกกันว่าพี่ต้นดำนะคะ ก็คือเป็นครูสอนการแสดงหลิวเอง
เออ
แล้วตอนนั้นเราไปถ่ายละครด้วยกัน เราก็เลยถ่ายรูปด้วยกันรักนะอะไรเงี้ย
อ่า
มันก็เลยแบบบางคนเขาแบบเข้าใจผิด
อ่า
อะไรเงี้ย ใช่ ก็เลยเอาภาพนั้นอะมาฉายตลอดเวลาที่ หลิวมีปัญหาเรื่องความรัก แต่จริงๆแล้วไม่ใช่
เราจะเป็นผู้หญิงยุคใหม่ไหมไปจีบผู้ชายก่อนหรือเปล่า
ไม่กล้านะ คือถ้าจะต้องจีบผู้ชายก่อนเราก็ไม่กล้า แต่แบบ ถ้ามันไม่มีเลยก็ไม่เป็นไรอะไรอย่างเงี้ย
แหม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 สวยขนาดนี้ไม่ต้องไปจีบใครก่อนหรอกค่ะ มีแต่หนุ่มๆเนี่ยแหละค่ะที่จะมาเข้าคิวจีบ ติดตามทุกความเข้มข้นของคนลูกทุ่งได้ที่แฟนเพจข่าวลูกทุ่ง และ YouTube ข่าวลูกทุ่ง ติดต่อโฆษณาได้ที่บริษัทช้างไทยเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด นึกถึงลูกทุ่ง นึกถึงช้างไทย